Bye bye, thank you.
Thank you.
ถึงแม้ว่าเดือนกุมภาพันธ์นั้น มันอาจจะเป็นเดือนแห่งความรัก ที่ใครหลายๆคนมีความสุข แต่สำหรับ Lukunoo UK แล้ว กุมภาพันธ์นั้น มันเป็นเดือนแห่งความเศร้าค่ะ ที่เศร้า เพราะว่าความหนาวค่ะ กุมภาพันธ์ เป็นเดือนที่หนาวที่สุดในรอบปี มันจึงทำให้เรารู้สึกเศร้า ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ กับการแก้ไขของ Lukunoo UK นั้น Lukunoo UK เลือกที่จะเดินทางค่ะ
และแล้วนะคะ Lukunoo UK ก็ได้นึกขึ้นมาถึงประเทศหนึ่งในยุโรป ที่มีความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างสยามบ้านเรา จะไม่พูดถึงประเทศโปรตุเกสก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าขนมไทยบ้านเรานั้น ที่เขาว่ากันว่าเป็นขนมโบราณ มีต้นตำรับมาจากประเทศโปรตุเกส ดังนั้นนะคะประเด็นหลักเลยของ Lukunoo UK คือต้องการไปชิมขนมต้นตำรับ ส่วนอย่างอื่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้แล้วกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ลิสบอนแล้วนะคะ ลิสบอนก็เป็นเมืองหลวงของประเทศโปรตุเกสนะ ลิสบอนนั้นนะคะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางใต้ของทวีปยุโรป เป็นเมืองหลวงของประเทศโปรตุเกสนะคะ ที่อยู่บริเวณริมชายฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติก ของคาบสมุทรไอบีเรีย เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่เก่าแก่ยาวนานตั้งแต่ยุคก่อนคริสตกาล ลิสบอนเคยอยู่ภายใต้การปกครองของกรีกและโรมันรวมทั้งการปกครองของเผ่ามัวซึ่งเป็นชาวมุสลิมในยุคกลาง ที่อาศัยอยู่ในคาบสมุทรไอบีเรีย และแอฟริกาเหนือในช่วงราวๆศตวรรษที่แปดและในช่วงของศตวรรษที่สิบสอง ลิสบอนก็มาตกอยู่ภายใต้การปกครองของศาสนาคริสต์อีกครั้ง ปัจจุบันนะคะศาสนาคริสต์ถือว่าเป็นศาสนาหลักของชาวโปรตุเกส ในช่วงของศตวรรษที่สิบหกคือช่วงยุคทองของโปรตุเกสและเป็นช่วงที่โปรตุเกสและสยามบ้านเราเริ่มมีความสัมพันธ์กันนะคะ ถึงแม้ว่าตอนเด็กๆเราเคยอาจจะเรียนท่องจำกันมาไว้ว่าชาวยุโรปชาติแรกที่เข้ามาในแผ่นดินสยามนั้นคือชาวโปรตุเกส แต่จริงๆแล้วนะคะชาวยุโรปที่เข้ามาในสยามชาติแรกคือชาวเวเนเชียนค่ะไม่ใช่ชาวโปรตุเกส ในการเดินทางครั้งนี้นะคะ เราเลือกที่จะเดินทางด้วยสายการบินประจำชาติของโปรตุเกสอย่างแชปโปรตุโกนะคะ ซึ่งเป็นสายการบินที่บินตรงจาก london สู่เมืองลิสบอน ใช้เวลาเพียงแค่สองชั่วโมงกว่าเท่านั้นเองค่ะ
เขามีแซนด์วิชให้ด้วยนะคะ
พอถึงสนามบินลิสบอนปุ๊บนะคะ เราก็ต้องเดินทางต่อเพื่อเข้าไปในตัวเมืองนะคะ คุณสามารถเลือกที่จะนั่งแท็กซี่รถบัสหรือว่ารถใต้ดินก็ได้ค่ะ สบายๆเลยนะคะ แต่ว่านะคะฉันแนะนำให้นั่งรถไฟใต้ดินดีกว่าค่ะ และอีกอย่างนะคะ ค่าตั๋วก็ถูกมากด้วยนะคะ ไม่เกินหนึ่งยูโรกับห้าสิบเซนต์นะคะ เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ตั๋วรายวันนะคะ ก็ตกเพียงแค่หกยูโรเท่านั้นเองค่ะ โรงแรมที่เราพักในทริปนี้นะคะ เป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว เป็นโรงแรมสี่ดาวค่ะ ราคาไม่แพงมากนักนะคะ ตั้งอยู่บนทำเลที่ดีเลยนะคะ ถือว่าเป็นย่านใจกลางแลนด์มาร์คที่สำคัญของกรุงลิสบอน ห่างจากสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ก็เดินถึงโรงแรมแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นเพราะสภาพนะคะของเมืองลิสบอนนะคะ ที่เขาเรียกว่า
Hilly.
หรือว่าค่อนข้างเป็นเนินนะคะ ขึ้นเนินขึ้นเนินอย่างเนี้ย แนะนำนะคะว่า ให้ใส่รองเท้าที่สะดวกนะคะ รองเท้าผ้าใบนะคะถือว่าเป็นรองเท้าที่สะดวก
But it's, it's famous on the, the north.
พอถึงโรงแรมปุ๊บนะคะ พนักงานก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดีค่ะ ด้วยการเสิร์ฟเครื่องดื่มนะคะ ที่ขึ้นชื่อของโปรตุเกสอย่างพอร์ต พอร์ตก็เป็นเครื่องดื่มที่มีลักษณะคล้ายไวน์นะคะ แต่มีรสชาติหวานกว่า แล้วก็เข้มข้นกว่านะคะ และที่สำคัญนะคะ ค่าของแอลกอฮอล์ก็มีมากกว่าด้วยค่ะ อันนี้อร่อยจริงๆนะคะ แล้วเขาก็เสิร์ฟพร้อมกับขนมโปรตุเกสนะคะ ซึ่งคล้ายๆกับ egg custard นะคะ หลังจากที่เช็คอินเสร็จนะคะ ซึ่งเป็นเวลาบ่ายสามโมงพอดีเป๊ะเป๊ะนะคะ ตามเวลาปกติของเช็คอินที่นี่นะคะ ก็จะเป็นเวลาบ่ายสามโมง เราก็เอาข้าวของไปทิ้งไว้ที่ห้องนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มการผจญภัยค่ะ สำรวจบริเวณใกล้ๆนะคะ ในระยะที่ไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรจากโรงแรมที่เราพัก อุ้ยตายแล้วนี่มันโปเกมอนนี่หว่านะคะ บริเวณย่านนี้นะคะ เขาก็เรียกว่าย่านไบซ่านะคะ ซึ่งย่านไบซ่านี้ก็เป็นย่านที่รวบรวมนะคะของช้อปปิ้งนะคะ แหล่ง shopping center ทั้งหลายแหล่นะคะ สินค้าแบรนด์เนมบ้างไม่แบรนด์เนมบ้างนะคะ อีกทั้งนะคะ เป็นย่านของร้านอาหารนะคะ มากมายมีให้คุณเลือกเลยนะคะ หากคุณหิวนะคะ เดินถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมาถึงถนนออกัสตานะคะ ซึ่งถนนออกัสตานั้นนะคะ ถือว่าเป็นถนนที่สำคัญนะคะของกรุงลิสบอนนะคะ เป็นถนนยาวตรงค่ะ คุณเดินผ่านตรงเลยนะคะ คุณจะเห็นจุดเด่นลักษณะเด่นของถนนออกัสตานะคะ ซึ่งปูไปด้วยกระเบื้องสวยงามเลยทีเดียวนะคะ อีกทั้งนะคะ ก็จะเห็น street artist นะคะ ก็มาโชว์ความสามารถกันนะคะ ก็ นะคะ เดินถัดไปค่ะก็จะเห็นนะคะ ประตูเหมือนคล้ายๆกับประตูชัยฝรั่งเศสนะคะหากว่าใครได้เคยไปปารีสนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นประตูชัยของลิสบอนนะคะ ซึ่งไอประตูนี้นะคะเขาสร้างขึ้นนะคะหลังจากเหตุการณ์นะคะ แผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นของกรุงลิสบอนในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะคะ ที่แบบว่าเอ่อทำให้บ้านเมืองพังพินาศย่อยยับเลยนะคะ ซึ่งเขาก็สร้างไอ้ประตูนี้ขึ้นมานะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ เดินถัดไปค่ะข้ามถนนข้ามฝั่งนะคะ ก็จะเห็นอนุสาวรีย์นะคะของคิงโจเซฟที่หนึ่งนะคะ บริเวณจัตุรัสนี้นะคะ ก็เขาเรียกว่าจัตุรัสคอมเมอร์สนะคะ ก็โอบล้อมรอบไปด้วยพระราชวังสีเหลืองนี่แหละค่ะ ก็นะคะ ก็แต่เดิมนะบริเวณจุดนี้ก็เคยเป็นพระราชวังเก่ามาก่อนนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าการเกิดแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่นะคะทำให้พระราชวังพังลงมานะคะ เขาก็เลยสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะคะ
ขนม ขนม ขนมน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ดูเหมือนลูกชุบบ้านเราเลย อันนี้เหมือนฝอยทองบ้านเราเลยค่ะ ขนมหลายอย่างนะคะ เหมือนขนมไทยบ้านเราเลย พอดีฉันก็เลยลองซื้อมาทานดูด้วยเดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่ารสชาติจะเหมือนกับบ้านเราหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทานขนมของโปรตุเกสกันนะคะ ซึ่งขนมของโปรตุเกสเนี่ยนะคะ มันมีความคล้ายคลึงกับขนมไทยมากเลยนะคะ ก็อย่างว่าเนาะเราได้รับอิทธิพลมาจากเขานะคะ ซึ่งเมื่อตอนที่แชมป์พาไปดูนะคะ แล้วเราก็แชมป์ก็ซื้อมานะคะ อันนี้ก็เอามาเป็นตัวอย่างนะ นี่นะคะ โอ้ย คือทานคนเดียวเนี่ย อันนี้ก็เหมือนฝอยทองนะคะ อันนี้เป็นเหมือนฝอยทองเลย คือกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ คุณขาหอม มันหอมจริงๆ แล้วบอกว่ามันหอม มันหอมยั่วยวนใจ อืม รสชาติคล้ายๆกันแต่ว่าฝอยทองบ้านเราจะหวานกว่านะ ฝอยทองบ้านเราหวานกว่าจริงๆนะคะ คือฉันรู้สึกว่า พอกินฝอยทองเนี่ย บ้านเรากลับมากินฝอยทองโปรตุเกสนะคะ ฉันรู้สึกว่าฝอยทองโปรตุเกส มันค่อนข้างจะ อืม เราก็ได้กลิ่น cinnamon ด้วยกลิ่นไออบเชยอ่ะ ส่วน ที่แชมชอบมากที่สุดเลยนะของโปรตุเกสก็เป็นนี่ เป็น egg tart นะคะ หรือว่า รสชาติจะเหมือนเออสังขยาบ้านเราอะ ซึ่งสังขยาอยู่ในถ้วยเนี่ยค่ะ มันรสชาติเหมือนกันเลย หรือว่าขนมหม้อแกงประมาณนั้นแหละ ออกแนวสังขยาขนมหม้อแกง อืม อันนี้อร่อย อร่อยจริงๆ แต่ว่า อีกอันหนึ่งยังไม่ได้ลอง อันนี้นั้นเป็นเหมือนกะหรี่ปั๊บเนาะ ซึ่งนะคะ เป็นแป้งจะเป็นกรอบเลย แต่พอกัดไปแล้วจะ อืม มันจะมีไส้อยู่ข้างในนะคะ ซึ่งรสชาติจะเป็นเหมือนไส้รสชาติอ่อนๆ นะคะ ฉันไม่แน่ใจว่าทำจากอะไรนะ เห็นไหมเอ่ย อืม อันนี้อร่อยค่ะ อืม แป้งเขานิ่มอ่ะ พับเขานิ่มนิ่ม คือพูดจริงๆถ้าเกิดว่าให้ชิมทุกวันคือแบบอ้วนแน่นะคะ